โอเค มันเหลือตั้ง 11 วันก็จริงนะ แต่พอผมไปเช็ค pity ของผมเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะ อีกประมาณ 20 กว่า roll เท่านั้นก็จะได้ 5 ดาว
八重堂は
นะครับ
兵学の仕組みについて深く解説した本を多く出版しているので、
แต่ทีนี้เนี่ยผมไม่มีการันตีฉะนั้น อาจจะไม่ได้ Wanderer ก็ได้อาจจะได้เป็นตัวอื่น
とても気に入っています。
แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นของผมคืออยากได้ 5 ดาวก่อน 20 แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เพราะตอนนี้ผมสุ่มได้อันนี้บวก 20 อันนี้เป็น 66 66 บวก 20 เป็น 86 นะฮะ คือ ยังไงก็คือผมได้ 5 ดาวแน่นอน แต่ ทีนี้จะได้ใครใน 26 20 กว่า roll นี้นะครับ แต่ผมคงไม่สุ่มให้ครบ 20 roll นะ ผมก็คงจะสุ่มแค่ 10 roll ก็พอ เฮ้ย สีม่วง
海を泳ぐ魚でさえ進む先を決められるように、
ข้ามเลยได้ไหม เฮ้ย
生きとし生ける者の意志は全て尊重されるべきです。
ฟาซูราน ถ้าสุ่มอีกก็จะเสียไปอีก 1,600 เดี๋ยว
穏やかな雰囲気、
นี่ซื้ออย่างนี้เลย
とても好きです。
ทีนี้เนี่ย ถ้าอีก 10 โลข้างหน้าเนี่ย มันก็จะเป็น เอ้ย ยันเฟยว่ะ เอาว่ะ ยันเฟยมา แต่ก็ยังไม่ได้กรูอยู่ดีนะ เดี๋ยวนะ ถ้าส่งไปอีก 1,600 มันก็จะกลายเป็น
八重堂は兵学の仕組みについて深く解説した本を多く出版しているので、
7400 มันน้อยไหมมัน ก็น้อยนะ
とても気に入っています。
แต่ Wanderer มันบินได้อะนี่คือทำให้ผมอยากได้เขานะฮะ แล้วก็บวกกับว่าเป็น นักพากย์ด้วย นักพากย์ที่ผมชอบด้วย แต่ว่าตอนนี้มันก็แลกได้นะ แต่ว่ายังแล้วกันยัง สุ่มได้อีก อ่ะ เอาวะ ลุย โอเค ตรงตาม pity เป๊ะ แต่จะได้ใคร
転ばぬ先の杖というように、
ฟาซูราน
事前に準備しておけば混乱を招くことはありません。
จะปลด C6 ไหมเนี่ย แต่คงไม่มั้ยเพราะว่า เธอก็ไม่อยู่แล้ว เยี่ยมได้แล้วฮะ ผู้พเนจรได้เวลาบิน เยี่ยม เย้ว้าวได้เวลาบินแล้ว เปลี่ยนเลยจังหวะนี้ นะฮะ
大地の鼓動が聞こえてきます。
แล้วนี่ยังไม่บวกอีกว่า นี่ใหม่เลยนะฮะ ใหม่ใหม่ นี่ผมได้ฟารูซานมา ไม่ใช่ C6 หรอก แต่ว่าช่วงเวลาคงอยู่นานขึ้น เพิ่มเลเวล skill สูงสุด ส่งเอา C6 ก็ได้มั้งเนี่ย จริงๆ
べー。
แล้วนี่ก็เมื่อปล่อยดอนดิวจะสร้างโล่อันนี้ เป็น C สร้างโล่ โอเคฮะ ได้เวลา ได้เวลา โอเคครับ พอสุ่มได้แล้วคลิปมันก็จะยาวๆหน่อยนะ นี่ทำอะไร
名を名乗れって。
僕はこの世において
บนโลกนี้ฉันมีฉายานับไม่ถ้วนบลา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 
様
เฮ้ยแต่ผมตั้งชื่อไว้ว่าพอมโต้เนี่ยเป็นไงผมค่อนข้าง
言っているだけさ。
ภูมิใจอย่างมากแต่นี่คือ
それを受け入れ
แต้มในตอนเริ่มต้นแต้มนี่ก็น่าจะคล้ายๆกับ stamina มั้งที่เวลาเราใช้เนี่ย
天へと前。
ส่วน artifact นะผมได้ยินมาว่าถ้าใช้เนี่ย โบนัสความเสียหายลมดีกว่า อันนี้ความเสียหายกายภาพน้ำแข็งไฟฟ้า เอานี้ก่อนแล้วกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นพลังโจมตีอะล็อกไว้ก่อน อันนี้ก็เป็น ฟื้นฟูอัตราคริ2เอานี้แล้วกัน ดูดิ โอเคได้รับโบนัสความเสียหายลม โอเคทีนี้ผมก็ต้องไป เติม ulti ให้ Wanderer นะฮะหรือว่า
まさか。
พรอมโต้ของเรานี่เอง <laughs> ซึ่งเติม ulti เฮ้ยแต่เติมปกติมันก็แบบ มันยังไงอ่ะมันก็เฉยๆวะ ผมว่าเราไปเติมแบบ กับบอสเลยดีกว่า
準備は万端だ。
แต่อย่าคาดหวังว่าแบบนะเฮ้ยไปเติมกับบอสเลยเหรอโอ้เอาแบบ90แต่ไปไม่นะผมก็ <laughs> ผมไม่เอา90หรอกผมว่าปกติเนี่ย
必ずあなたをお守りします。
เอา60นะฮะคือเราไปเติม ulti เฉยๆอะ
まさか。
มาสัก เนี่ยผมชอบเสียงเขามากเลยถึงแม้ว่า คือผมยอมรับนะตอนแรกอะที่เห็นเขาอะผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าใครพากย์เขาเลยนะ ตอนนั้นผมสนใจแค่ story อย่างเดียวแล้วผมก็เห็นว่าไอ้หมอนี่มันเกือบจะฆ่าเราเลยนะเว้ยมันเป็นอะไรที่โอ้โหแม่งมันดูยังไงก็เป็นตัวร้ายที่ผมแทบจะไม่น่าจะชอบมันได้นะแต่พอผมรู้ว่า ใครเป็นคนพากย์เนี่ยอันนี้คือจุด หลักๆเลยที่ทำให้ผมสนใจตัวเขามากยิ่งขึ้นแล้วมาบวกกับ skill แล้วก็เนื้อเรื่องที่เขาอัปเดตมาใน 3.3 เนี่ยมันทำให้ผมแบบ ผมก็มองเขาใหม่นะ แล้ว ก็มีสงสารด้วย นี่แต่อย่าลืมนะว่าผมได้อาวุธของอิโต้มาด้วยแต่ว่าผมคงไม่สุ่มมั้ง
この偉大なる神探のため。
แค่นี้ก็พอแล้ว
覆滅。
นี่แน่ โอเคพยายามยิงไปเรื่อยๆ
七陽のもと生きながらえるのは僕だけだ。
เสียงตรงนี้เขาเปลี่ยนนะ ผมก็เพิ่งสังเกต แต่ไม่ใช่เพิ่งสังเกตมาเมื่อกี้นะผม
来客。
คิดว่าผมรู้มาก็ น่าจะตอนที่ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานั่นแหละโอเค โอ้เดี๋ยว stamina จะหมดแล้ว อันนี้พุ่งตรงเข้ามา รออยู่ทางนี้เอ้ยอยู่ทางนั้นนะนี่ บ้าจริงไม่โดน บังอาจนักโดนท่านี้เราเป็นไง พากให้เขาเฉยเลยว่าตบ เฮ้ยอันใหญ่อันใหญ่ ปั๊บ ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ อะไรเรา โอเค
瑠璃のように落ちなさい。
ตรงนี้ใช้อันติไปเลยก็ได้นะครับ
ついていきます。
ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรเรามีโล่โนเอลอยู่
よっ。
ยิง เป็นไปได้ยังไง แล้วตรงนี้อันติก็จะเพิ่มให้นะฮะ
雑魚ども、風よ、だ、と、せ。
อันนี้อยากใช้เฉยๆนะเนี่ย
ご助力を。
部外者禁止。
僕は、まだ。
เนี่ยแล้วมันพุ่งได้ด้วยนะแถม cooldown ก็ ไม่ได้นานขนาดนั้นนะผมว่า cooldown มันก็แบบ นานพอสมควรเอ้ยไม่ใช่มันก็เร็วพอสมควรเลยอ่ะเมื่อกี้บอกไม่นานแต่ผมสักพักบอกนานว่าตก เดี๋ยวนะเสียงภาคใหม่คืออะไรอ๋อพวก skill ท่านนี่ยังไม่ได้ไปดูเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหเสียงภาคการโดนโจมตีอย่างหนักมีถึง5แบบเลยเหรอ โอ้ my
その程度か。笑える。死にたいようだね。命乞いをすることになるよ。そろそろ代価を支払ってもらおう。
อ๋อ เป็นเสียงการโดนโจมตีอย่างหนักที่จะเอาแค้น <laughs> จะล้างแค้นอย่างเดียวเลย
ふん、ゴミか。
ไม่เห็นจำเป็นโอ้โหถ้าไม่ใช่เพราะพวกสมบัติพวกนี้ฉันคงไม่ได้นายหรอกนะ
はあ？こんなのも欲しいの？ついてこいなんて言ってないよ。
ขี้เล่นจริงๆเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าไม่ตายมีถึงต้อง6แบบ
礼をわきまえぬ虫けらが、
บอลแรงที่น่ารังเกียจ
雑魚どもが、
เจ้าหนูขี้ขลาด
もっと泣きわめけ。
ร้องเสียงดังกว่านี้สิ
図が高いぞ。
ก้มหัวลงไปซะ
身の程を知れ。
ไม่รู้สถานะของตัวเองเลยนะ
君ごときが僕を直視する気か。
นี่ อันนี้น่าจะเป็นเสียงพากย์ใน trailer เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นของ Wanderer หรือก็คือผู้พเนจรฮะซึ่งตอนนี้ผมปรับเป็นชื่อผมโตแล้ว แต่ แหมอยากรู้จังเลยอะว่า มันเลื่อนขั้นเลยได้ไหม ได้มันไม่ได้ใช้อะไรมาก
うん。
尽力したのが。
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันว่านายพูดว่าอะไร เพราะเราฟังภาษาญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องนะครับ ฟังได้เป็นบางคำ โอ้ใช้อันนี้ อีกอันนึง My God แต่นี่น่าจะเป็นตัวละครธาตุลมตัวที่2ที่ผมมี ที่เป็น5ดาวนะฮะ เพราะว่าตัวแรกที่ผมได้ก็คือจิน ตัวที่2คือตัวนี้ ชื่อฟรอมโต อาวุธก็ยังไม่ค่อยได้อัพเพราะงั้นผมคงไม่เอาไป ใช้งานจริงในการต่อสู้นะฮะแต่ว่า คงจะเอาใช้กับการผจญภัยเนี่ย หลักๆเลยมากกว่า อือฮึ เฮ้ยแต่บางทีคนเรามันก็รอไม่ได้ปะ ผมว่าไปสู้มันเลยดีกว่าอยู่ไหน มานี่ จริงๆว่าจะบินไปแต่ไม่เป็นไรมัน มีให้ยิงอยู่ก็ยิงไปเถอะฮะ
また見識を。
นี่นะฮิระก็มี แถมอบิสรอบนี้นี่คือ
そうきた。
มันรู้สึกว่ามันจะมีชั้นหนึ่งที่ได้รับความเสียหาย ได้รับโบนัสความเสียหายธาตุลม 75% เลยนะ
遅い。
ไม่รู้ผมอ่านผิดหรือเปล่า น่าจะเป็นชั้นที่ 11 มั้งเพราะชั้นที่ 12 มันจะไม่มี โบนัสอะไรให้ มันจะมีแต่บอกว่านุ่มนวล คือที่ผมอยากจะอัพตอนนี้เลยเนี่ยเพราะว่าผมอยากรู้ว่า เวลาเราอัพ skill เนี่ย มันจริงๆเราไปเช็คใน Google ในพวกเว็บไซต์อะไรก็ได้นะแต่ผมอยากอัพยังไงก็ต้องอัพตัวนี้อยู่แล้ว เพราะเดี๋ยวก็คงได้ไปใช้งานจริงในอนาคตเพราะว่าเราได้อาวุธประจำตัวของเขามาด้วย เพราะงั้นไม่อัพมันก็น่าเสียดายแถม ซาสุรานถึงจะยังไม่ C6 นะตอนนี้แต่ผมคิดว่า ในอนาคตอาจจะได้มั้ง <laughs> นะฮะ เพราะผมคงไม่สุ่มตู้ Wanderer แล้วมั้ง โอเค ผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะฮะปรากฏว่า อัพไปก็ แต้มในตอนเริ่มเนี่ยมันก็จะเท่าเดิมก็คือ100หน่วยนะฮะแต่ มันจะเพิ่มในนี้หรือเปล่าผมสงสัยถ้ามันเพิ่มนี่ความอยากสุ่มมันจะเพิ่มขึ้นเลยนะแค่ความอยากนะใช่ เมื่อแต้ม ของผู้พเนจรต่ำกว่า40หน่วยฟื้นฟูแต้ม ให้แก่ผู้พเนจร4หน่วยโดยที่ทุก 0.2 วินาทีจะฟื้นฟูแต้มด้วยวิธีนี้ได้มากสุด1ครั้ง และตลอดช่วงระยะเวลาต่อเนื่อง1ครั้งของโอ้ my god C6 ก็สมควร C6 มันต้องดี สุดๆอยู่แล้วนะฮะ โอเคแต่ว่าก็คงไม่ต้องอัพอะไรมากมั้งเพราะแล้วจากที่ผมไปเช็คเรซินมาถ้าผมใช้ไปกับบอสตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ <laughs> รีเซ็ตครบ160ตอนตี 3นะฮะ มันจะไปรีเซ็ตตอนตี 5เลยแต่ว่าผม active ตอนที่ Game มันรีเซ็ตพอดีอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะ ไม่ทำแล้วกันก็บ๊ายบาย อุ้ย ยังไม่ได้เปลี่ยนปีกเลย หันหลังมาเส้นหันหลังมา เออนี้มันดูเข้านะ เปลี่ยนเลย เออมีประโยชน์ต่อการสำรวจแน่นอนนะคุณนะ เออใช่ ลืมไปได้ไงเปลี่ยนซะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า ผมโตคำหัว